ลำดับต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านได้สดับรับฟังการปรารภธรรมโดยท่านพระอาจารย์วารินทร์ จักรรัตโน รองเจ้าวาดวัดอาจารย์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ
เงินบาทสุดท้ายลูกหลานก็ใส่ไว้ที่ในปาก สัปเหร่อก็ยังแอบควักเพราะเขาไม่ให้ผีกลืน คิดแล้วช่างหน้าขมขื่นเหลือผ้าสองผืนพอปกปิดกาย บางครั้งคนเผลอสัปเหร่อยังแอบแก้เอาผ้าม่วงผ้าแพรไปเที่ยวเล่ขาย ต้องแต่งชุดเดียวกันทั้งวันเกิดและวันตาย ต้องไปนอนเปลือยกายอยู่บนเชิงตะกอน แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน พิธีบำเพ็ญกุศลของคุณโยมวินัยทองจีน คืนนี้คืนสุดท้าย เป็นคืนที่เราท่านทั้งหลายนั้นได้มากันมากมาย เต็มศาลา ก็ยังความปลาบปลื้มแก่ลูกๆภรรยาแล้วก็ลูกๆแสดงถึงความเยื่อใยความห่วงหาอาทรต่างๆที่มาร่วมกัน สั่งสมบุญกุศล ทีนี้ว่าการที่ว่าการที่เราได้ตั้งอกตั้งใจฟังด้วยดี นะก็จะเป็นบุญเป็นกุศล อุทิศการปนาผลให้กับผู้วายชนก็คือ คุณโยมวินัยทองจีนนั่นเอง การที่เรา ใช้เวลาสักนิดหนึ่งอยู่นะตั้งอกตั้งใจฟังด้วย ด้วยความสงบสักนิดหนึ่ง เราก็จะได้ประโยชน์ อันเกิดขึ้นจากการฟัง อาตมาได้นำบทกลอนที่กล่าวไว้บอกว่า มันถือว่าเงินบาทเดียวเนี่ยที่เขาใส่ไว้ในปาก สมัยก่อนๆนะนะ สุดท้ายก็คือว่าบางทีสัปเหร่อก็แอบควักเอาเงินนั้นนะเอาไปใช้ เพราะเงินบาทหนึ่งสมัยก่อนมันก็มีค่ามีราคามากถ้าเป็นสมัยนี้น่าจะประมาณสัก เป็นร้อยหรือเป็นพัน นะเงินในปากในมือในปากผีเนี่ย มันก็ยังเป็นประโยชน์นะไปใช้ได้ก็คือสรุปว่าคนตายไม่ได้เอาไป นะคนตายไม่ได้เอาไป เพราะว่าไม่ได้แปลงเงินเหล่านั้นเป็นบุญเป็นกุศล ก็เลยเป็นข้อคิดกับเราท่านทั้งหลายว่าเนี่ยคนเราเวลาตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างซึ่งเราก็รู้ดีคิดว่าหลายคนหลายท่านก็รู้ดี นะทราบดีแต่บางทีบางสิ่งบางอย่างก็ เราก็ต้องดิ้นรนไปแต่ว่าถ้าเรามีปัญญา พยายามแปลงสินทรัพย์ให้กลายเป็นบุญ แปลงสินทรัพย์ให้กลายเป็นบุญเรื่อยๆนี่บุญเหล่านี้ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะ ยังมีเรื่องอื่นๆที่เราจะสามารถได้บุญง่ายๆสิบประการอยู่ พออาตมาชวนโยมทำบุญก็อย่าไปโฟกัสว่าเป็นเรื่องเงินอย่างเดียว เรารักษาศีลเรา สวดมนต์เราอะไรต่างๆเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นบุญมากมายทั้งหมดสิบประการ ทีนี้การที่ เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เมื่อคืนก่อนอาตมาได้พูดถึงเรื่องของการลื่นล้ม ว่าการลื่นล้มนั้นมันก็มีความสำคัญ เพราะว่า ก็เปรียบเทียบฟังว่าระหว่างเด็กลื่นล้ม กับผู้ใหญ่ลื่นล้มมันมีความแตกต่างกัน เด็กเนี่ยลื่นล้มเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่รู้ชัยภูมิ นะแล้วก็เขาก็อาจจะ ขาดสติเขาก็ลื่นล้ม แต่เด็กลื่นล้มเนี่ยมันก็ ล้มเบา ล้มเบาแล้วก็แขนขาต่างมันก็จะหักอยู่พอหักมันก็ฟื้นตัวเร็ว นี่คือเด็ก แต่เขาก็ไม่ระวังอยู่เรื่อยๆอ่ะ บางทีเขาก็สนุกการลื่นล้ม นะแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาสักหน่อยเนี่ย ผู้ใหญ่ที่โตๆหน่อยอายุสามสิบสี่สิบหรือว่าอะไรประมาณนี้กำลังก็แข็งแรง ลื่นล้มก็ไม่ล้มอะไรง่าย นะหมายถึงว่าคนที่มีร่างกายแข็งแรงอะนะ แต่บางทีมันก็เร็วเหมือนกันนะโยมลื่นล้มแป๊บเดียวนะแม้ว่ากำลังแรงๆเหมือนกันอาตมาเคยไปลื่นอยู่ที่ น้ำตกที่ เจ้ากระดิ่นที่ ปิล็อก ลื่นล้มตกลงไป มันถลายลงไปยังไงก็ไม่รู้ หัวไม่โขกหินไม่อะไรเลยถลายลื่นลงไปลงในซอกหิน ก็มานั่งนึกว่าเออเดชะบุญเราไม่เอาหัวโขกหินตายซะแล้วตอนนั้น นะมันสไลด์ลงไป ทั้งที่เราก็ ระวังนะแต่ว่ามันไม่ทันระวัง นะระวังแต่ไม่ทันระวัง <laughs> ว่าว่าก้อนหินมันจะลื่นขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นคนแก่เนี่ย คนแก่มากขึ้นเนี่ย เนี่ยล้มแล้วเนี่ยมันก็จะ อวัยวะต่างมันอาจจะหักอะไรต่างๆได้ง่าย แล้วก็มันก็คืนสภาพไม่ค่อยได้ บางทีลื่นล้มแล้วติดเตียงเลย นี่ต้องระวัง แต่ว่าสิ่งที่อาตมาจะพูดถึงก็คือว่าการลื่นล้มในชีวิต หมายถึงว่าล้มไปสู่ความลุ่มหลงอะไรต่างๆคือถ้าเป็นถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยอาจจะหลงหลงไปนะแต่ว่าก็จะมีผู้ใหญ่คอยบอกคอย เตือนคอยสอน แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่โตขึ้นโตขึ้นเนี่ยก็เรียกว่าสั่งสมประสบการณ์มาเยอะ บางทีก็คิดว่ารู้ดีนะ แล้วก็ไม่มีใครกล้าเตือน เพราะว่าเตือนแล้วไม่ฟังหรือว่าไม่โตเกินไปที่จะเตือนได้ก็ไม่มีใครกล้าเตือนก็ปล่อยไป บางทีก็หลงอะไรไป เพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเกิดขึ้นจากการสั่งสมประสบการณ์ก็ได้อย่างผู้ใหญ่บางคน นะที่ว่าเออ ตอนเนี้ยดีสุดคือบุญกุศล ตั้งใจไปวัดทำบุญทำกุศลลูกหลานจะห้ามจะปรามอะไรก็ไม่สนใจ จะขอทำบุญจะขอทำบุญอย่างเดียวนี่ก็เรียกว่า ทุ่มเทไปในทางใดทางหนึ่งเลย นะจะเรียกว่าหลงก็ไม่ถูกแต่ว่าเห็นด้วยปัญญาแล้วว่าบุญเนี่ยเป็นที่พึ่ง แต่บางคนเนี่ย จากการสั่งสมประสบการณ์อะไรสักต่างๆผ่านมาก็จะมีความคิดว่า เออใส่บาตรเสียเปล่าไหว้เจ้าดีกว่า ก็เลยแอนตี้วัดไปเลยแอนตี้วัดแอนตี้พระยิ่งตอนนี้มีข่าวพระอะไรต่างๆมาหนาแน่น ก็เกิดทัศนคติไม่ดีกับพระกับวัดไปแอนตี้ไปเลย แต่จริงๆแล้วไม่รู้โยมในสมัยพุทธกาลในข่าวพระยิ่งกว่านี้อีก ถ้าไปเปิดดูในวินัยปิฎกเนี่ย ยิบย่อยเลยอ่ะ นะพระเจ้าบัญญัติแล้วบัญญัติอีกบัญญัติแล้วบัญญัติอีกเราก็รู้อยู่แล้วว่าแขกมันเป็นยังไง บางทีเราก็ไป ซีเรียสไปอะไรต่างๆก็สมัยนี้แต่สมัยก่อนไปเปิดดูในในวินัยปิฎกได้เลย ฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องเป็นธรรมดาของคนที่มีกิเลสปุถุชน นะ ฉะนั้นเหล่านี้บางคนก็เลยแอนตี้ไปเลยไม่ไปวัดไม่ทำบุญแต่ใครเสียประโยชน์ตัวเองเสียประโยชน์ นี่คือไปอีกฝ่ายเลยก็คือล้มไปเลย หรืออีกฝ่ายนึงก็เป็นไงก็คือล้มไปในอบายมุข นะกูไม่กลับเลยหลง กินเหล้ากินบางคนเล่นการพนัน เล่นจนกระทั่งหัวงอกเล่นอย่างนั้นแหละนะลูกหลานก็เตือนไม่ได้เตือนไม่ฟัง นี่เรียกว่าอะไรคือล้ม ล้มลงไปเลย ฉะนั้น ในการที่เราต้องระวัง บางทีเราต้องฟังธรรมะ ฟังผู้รู้ผู้ใหญ่ที่เราเชื่อถือและแนะนำตักเตือน เขาเรียกว่าดึงเราไว้ไม่ให้เราหลงสุดสุดจุดจนกระทั่งสุดกู่ ในสิ่งที่มันไม่ดี แล้วเราก็จะมีสติระวังตัวเองมากขึ้น เราไม่จะไม่ล้มจะไม่ล้มในชีวิต นะ เสร็จแล้วก็จะตามข่าวมากมายคนที่ล้มในชีวิตคือหลงไปอะไร เรื่องราวต่างๆแล้วก็มีใครบอกใครเตือนเหล่านี้เป็นต้น แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเข้าใจอย่างว่า เราจะระวังหรือไม่ระวังก็ตามแต่ แต่ว่าสิ่งที่จะเข้ามาหาชีวิตของเราเนี่ย มันมีเสมอทุกคน นะที่โยมมารักษาศีลจะสวดเป็นประจำเรียกว่าอภินหปัจเจเวคขณะ อภิณหปัจจเวกขณะแปลว่าสิ่งต้องพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่มีใครล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่มีใครล่วงพ้นความเจ็บไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่มีใครล่วงพ้นความตายไปได้ เรามีการพลัดพราก จากของรักเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครล่วงพ้นไปได้ แล้วเราทุกคนมีกรรมเป็นของของตัวจะทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วห้าอย่างเนี่ย ห้าอย่างเนี่ยเรียกว่ามันจะเข้ามาสู่ชีวิตของเรา นะ ไม่ว่าจะระวังหรือไม่ระวังก็ตามแต่ ต้องเข้ามาหาชีวิตของเราแน่นอนโดยเฉพาะความแก่ไปเบื้องต้นก่อน ความแก่ก็จะเข้ามาเหมือนจะโยมที่ฟังอาตมาเนี่ย นะ หรือแม้กระทั่งตัวอาตมาเองเราก็เริ่มแก่ เริ่มแก่ไปเรื่อยๆแต่ว่าเวลาเราแก่เนี่ยก็ได้รับประสบการณ์ผ่านมานะก็เรียกว่าแก่ยังมีปัญญาไม่ใช่แก่กะโหลกกะลาถ้าแก่ยังมีปัญญาเราก็สั่งสมประสบการณ์มา เราก็หรือว่าสั่งสมบุญกุศล นะ เป็นความแก่ที่มีคุณค่า แต่ว่าไม่มีใครหนีพ้นอยู่ ไม่ว่าเราจะล้มหรือไม่ล้มในชีวิตแต่เราต้องแก่ ที่ตอนที่เรายังไม่แก่เนี่ยทำยังไงที่จะ ให้มันมีประโยชน์เพราะว่าเราแก่เนี่ย จะนั่งสวดมนต์นานๆก็ไม่ได้ นะ จะไปนั่งฟังพระนานๆก็ไม่ค่อยได้บางทีคุยแข่งกับพระเลย <laughs> นั่ง นั่งฟังพระนานๆก็ไม่ได้ นะ เนี่ยเรียกว่าก็คือ กำลังไม่ค่อยไหวแล้วมันค่อยๆลดลงไปลดลงไปลดลงไป แต่แต่ว่าความแก่ยังไม่เท่าไหร่นะโยมความเจ็บ โยมสังเกตดูให้ดีก็แล้วกันว่าความเจ็บมันจะเวียนมาหาเรา เรื่อยๆอาตมาเนี่ยอย่างน้อยปีหนึ่งเนี่ยต้องป่วย พยายามดูแลรักษาสุขภาพมันก็ยังป่วย เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ เนี่ย ต่อไปโยมความแก่ไอ้ความเจ็บมันจะเวียนมาหาเราถี่เข้าถี่เข้าถี่เข้า จนกระทั่งเราสั่งสมโรคเนี่ยไม่ใช่โรคเดียวโยม วันละหลายๆโรค ดันต่ำดันสูงไขมันคอเลสเตอรอล เป็นโรคไตล้างไตมะเร็งอะไรต่อไม่อะไรเนี่ยมันก็จะ สั่งสมมากขึ้นมากขึ้นอยู่ ซึ่งตรงนี้อยู่ที่การระวังของเราแต่ละคน และตอนนี้มันมีก็คือเรื่องของ บางสิ่งบางอย่างมันก็จะเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนอยู่ นอนหลับตายไป ที่เรียกว่าไหลตายหรือว่าบางทีคุยคุยกันได้ดีเนี่ยไปเล่นกีฬานักกีฬาเล่นกีฬาด้วยกันล้ม บางทีนักวิทยาศาสตร์หมอบางคนก็บอกว่าเอ๊ะเป็นผลจากวัคซีนที่ฉีดเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ การใช้ชีวิตหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้มันก็จะเกิดอย่างนี้มากขึ้น ฉะนั้นความเจ็บโยม มันก็จะหมุนมาหาเราบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า จนกระทั่งถึงณเวลาหนึ่งเช็คบิลเลย นะ เพราะว่าคนเราเวลาตายไปมันต้องเจ็บ เพียงแต่ว่าจะเจ็บมากเจ็บนานเจ็บเท่าไหร่ก็แล้วแต่บุคคล ฉะนั้นเราจะล้มในชีวิตเราจะลุ่มหลงอะไรหรือไม่หลงอะไรเนี่ย ความเจ็บมันต้องมา แต่ถ้าเราดูแลสุขภาพดีนะ เราก็จะน้อยความเจ็บก็จะน้อยความเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะน้อยลง ประการที่สามคือความตายแน่นอน ไม่มีใครหนีพ้น เราเนี่ยจะต้องเจอณวันใดวันหนึ่ง ทีนี้โยมเคยนั่งคิดไหมว่าเอ๊ะคนตายเขาเขาไปไหน เขาไปเป็นอะไร เขาเหมือนเราไหม อะไรอย่างเงี้ย บางทีเวลานั่งคิดขึ้นมาเนี่ยมันมันก็มันก็น่าเศร้าเหมือนกันนะ สมัยอาตมาเป็นเด็กอาตมานอนอยู่แล้วก็นึกเออเวลาเราตายเขาก็พาเราพาเราไปป่าช้า นะป่าช้าสมัยก่อนมันน่ากลัวพาเราไปป่าช้าเขาขุดหลุม แล้วเราเขาก็เอาเราใส่ในหลุมแล้วเขาก็เอาดินกบ อาตมานึกถึงตอนนั้นร้องไห้เลย ร้องไห้เลยโอ้ ต้องจากพ่อจากแม่ไป ตัวเนี้ย เราลองมาคิดนั่งคิดเล่นๆว่า คนก็ตายไปก็ไปไหน คือถ้าไม่ได้มองในไม่ได้มองในมุมมองทางพุทธศาสนาอะไรนะ ไปแล้วหายเงียบไปไปไหน ไม่ได้ส่งข่าวบอกก็เล่าก็สิบให้ลูกๆหลานๆคนข้างหลังรู้เลยว่าอะไรยังไง นะ มันหลุดไปอีกมิติไปทางไหนก็ไม่รู้ แต่ไม่ใช่ศูนย์แน่นอน แต่ว่าถ้าเราฟังตามหลักธรรมที่พระเจ้าทรงสอนมันก็มีทางไปสองทาง ก็คือนรกกับสวรรค์สุคติทุคติ ซึ่งมันไม่ใช่ใกล้ๆแม้ว่ามันบางทีจะซ้อนภพอยู่กับภพเรานี่แหละแต่ว่ามันห่างไกลกันไม่รู้ นับประมาณไม่ได้ จึงไม่สามารถติดต่อกันได้ แค่ยาน ดาวเทียมไพโอเนียร์หลุดออกนอกขอบจักรวาลไปแล้วก็ส่งสัญญาณมา พยายามเดินทางกว่าถึงโลกเนี่ย สารข้อมูลนะยังมาถึงโลกของเราเนี่ยใช้เวลาตั้งเป็นสิบปี สารจากดาวเทียมที่ออกนอกจากจักรวาลไปแล้วไปสู่กาแล็กซี่ทางช้างเผือกไปสู่กาแล็กซี่อื่นๆค่อยๆส่งสัญญาณมาเรื่อยๆว่าเป็นอะไรยังไง ยังใช้เวลาเดินทางของข้อมูลข่าวสารนั้นเป็นสิบสิบปี นับภาษาอะไรก็ต่างพบออกไป ฉะนั้นตรงนั้นที่พูดตรงนี้คือว่าอะไรก็คือว่า ช่วงเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย พึงสั่งสมในสิ่งที่เป็น คุณงามความดีเป็นประโยชน์ นะประการต่อมาสิ่งที่ต้องพิจารณาคือว่าเราเนี่ยจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจแน่นอน ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กเขาแย่งตุ๊กตาไปร้องห่มร้องไห้แย่งขนมไปกินร้องห่มร้องไห้โตขึ้นมา มีเพื่อนเพื่อนไปอยู่ต่างจังหวัดย้ายบ้านอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ พอมีแฟนอ้าวแฟนไปรักคนอื่นร้องห่มร้องไห้ พอมีเมียอ้าวเมียมีผัวมีสามีมีภรรยา ปั่นใจไปอยู่คนอื่นหรือว่าตายไป ร้องห่มร้องไห้ เนี่ยเราจะ บ้านเดินยึดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะ คือต้องต้องพลัดพรากต้องสูญเสียอย่างนี้ตลอด เป็นเรื่องธรรมดาของโลกเลยแหละ แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักเข้าใจในโลกธรรมไม่รู้จักเนี่ยเราปล่อยวางไม่ได้เราก็ร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตาย นี่คือพลัดพรากจากของรักเป็นเรื่องธรรมดา ข้อสุดท้ายคือว่าเราทุกคนเนี่ยมีกรรมเป็นของตัวอยู่ ทุกคนเนี่ย เราทำดีทำชั่วก็ตามแต่เป็นของตัวกรรมคืออะไรการกระทำและผลการกระทำโยมนั่งฟังอาตมาอยู่เนี่ยแต่ละคนมีร่างกายที่แตกต่างกันเพราะอะไร ผ่านการสั่งสมของเรา บางคนก็มีร่างกายที่แข็งแรงเพราะว่าทำงานมากหรือบางคนนี่ทำงานหามรุ่งหามค่ำเกินไปร่างกายก็ค่อนข้างจะอ่อนแอ บางคนออกกำลังกายดีก็เรียกว่าทำกรรมดีบางคนก็กินอาหารดีหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอบายมุขร่างกายก็ดี อะไรต่างๆเหล่านี้โยม นี่พูดถึงเรื่องแค่เรื่องของร่างกายนะ ไม่ต้องพูดเรื่องเรื่องของการกระทำที่เป็นการผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านั้น คือเราทุกคนเนี่ย เป็น มีกรรมของตัวเอง ฉะนั้นพอ ตอนที่มีชีวิตอยู่ถ้าทำผิดทำอะไรก็แยกกันไป แยกจากกันไป ไปเข้าคุกเข้าตารางไปขึ้นลงขึ้นศาลบางทีทำด้วยกันแต่ว่าขึ้นลงขึ้นศาลต่างกันเข้าคุกต่างกัน นะนี่ก็คือการกระทำต่างๆก็เรามีกรรมเป็นของของตัว และถ้าหากว่าตายจากโลกนี้ไปเนี่ย ก็ได้รับผลกรรมแตกต่างกันอย่างเช่นกรณีของ อดีตแม่ของพระสารีบุตรโยมในชาติที่ห้า นับจากชาติของพระสารีบุตรไปชาติที่ห้า พ่อเนี่ยกับพระสารีบุตรซึ่งเป็นลูกเนี่ยมีศรัทธาในพุทธศาสนานิมนต์พระมาทำบุญใส่บาตร แต่ว่าแม่เนี่ยมีความเป็นมิจฉาทิฏฐิ พอตอนที่กำลังพ่ออยู่ก็ทำดีใส่บาตรอะไรต่างพระดี พอบางครั้งพ่อไม่อยู่ฝากให้ภรรยาช่วยใส่บาตรหน่อย ภรรยาก็กระฟัดกระเฟียดใส่บาตรแล้วก็บ่นด่าพระว่า ท่านจะมากินอะไรกับของดีๆอย่างนี้กินแต่ดีเสด็จดีกว่าไปขอเหมาะกับท่านว่าอย่างนั้นอยู่ สุดท้ายเมื่อถึงเวลาตายแล้วเนี่ย พ่อก็ไปสวรรค์ พระสารีบุตรก็ไปแล้วต่อมาก็มาเกิดเป็นพระสารีบุตร ส่วนแม่นั้นน่ะ ได้โกนด่าพระ ก็มาเกิดเป็นเปรต หิวก็หาอยู่ ตั้งห้าชาติ ดีนะว่ามีลูกเป็นพระอรหันต์ในชาติปัจจุบันนี้นะ ก็เลยพระสารีบุตรก็ช่วย โดยการ ไปหาผ้าบังสุกุลมาแล้วก็ตัดเย็บแล้วก็ถวายกับพระสงฆ์บอกแม่เตรียมรับอนุโมทนานะแม่นะ ก็กล่าวคำถวายเป็นมัตตกะ สังฆทานให้กับพระสงฆ์พอพระสงฆ์รับสาธุกรวดน้ำแล้วนางเปรตซึ่งเป็นแม่ของอดีตชาติของพระสารีบุตรในอัตภาพที่ห้าเนี่ยอนุโมทนาบุญได้รับบุญนั้น นี่คือแต่ละคนนะมีกรรมเป็นของของตัวเองฉะนั้นทั้งห้าอย่างเนี่ยโยม เราควรพิจารณาบ่อยๆตอนตื่นเช้าขึ้นมาตั้งสติว่าเออเรามีความแก่เป็นธรรมดานะไม่มีใครล่วงพ้นความแก่ไปได้เรามีความเจ็บเป็นธรรมดานะไม่มีใครล่วงพ้นความเจ็บไปได้เรามีความตายเป็นธรรมดานะไม่มีใครล่วงพ้นความตายไปได้เรามีการพลัดพรากจากของรักเป็นธรรมดาไม่มีใครล่วงพ้นไปได้แล้วเราทุกคนมีกรรมเป็นของของตัว ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว เหล่านี้คือสิ่งที่ต้องเผชิญอยู่เรื่อยๆไม่ว่าเราจะล้มในชีวิตหรือไม่ล้มระวังยังไงก็ตามแต่แต่ห้าอย่างนี้จะค่อยๆเคลือบคลานเข้ามาสู่ชีวิตของเราหรือบางทีเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันอยู่กันแล้ว มันอยู่กับเราแล้ว ความแก่ความเจ็บหรือความตายหรือกรรมมาอยู่กับเราแล้ว เพียงแต่ว่า เวลาไหนที่มันจะรุนแรงขึ้นเท่านั้นเอง ฉะนั้นเมื่อเรามาในงานศพเนี่ยเราก็มาพิจารณาในความจริงว่า เรา ยังพอมีเวลานะ เพราะฉะนั้นพิจารณาถึงอภิณหปัจจเวกขณะห้าแล้วก็พยายามใช้เวลาที่เหลือของเราซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่อยู่ ว่าจะจากโลกนี้ไปใช้เวลาที่เหลือเนี่ย เตือนสติตัวเองแล้วก็พยายามทำแต่คุณงามความดีแล้วเราก็จะมีความปลอดภัยนะขอเจริญพร
สา ธุ ขอกราบขอบพระคุณในสาระธรรมข้อคิดของท่านพระอาจารย์วรินทร์จักรรัตโน รองเจ้าอาวาสประจำเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับ